เมย์ยืนอยู่หน้าเตาแก๊ส มือคนซุปหม้อเดิมซ้ำไปซ้ำมา ทั้งที่ไฟยังไม่เปิด เธอรู้ตัวว่ากำลังเหม่อ แต่ก็ไม่อยากหยุด เพราะถ้าหยุดเมื่อไหร่ ความคิดทุกอย่างจะไหลเข้ามาพร้อมกัน เสียงประตูบ้านเปิดดังขึ้นเบาๆ ก่อนจะปิดลงช้าๆ เหมือนคนเปิดไม่อยากให้ใครรู้ว่ากลับมาแล้ว พบกลับมาแล้ว เมย์ไม่หันไปมอง นาฬิกาบนผนังบอกเวลาสี่ทุ่มยี่สิบนาที ดึกเหมือนทุกวัน ดึกจนคำว่า รอ เริ่มไม่มีความหมาย พบเดินเข้ามาในครัว วางกระเป๋าลงบนเก้าอี้ แล้วพูดเสียงเรียบ ยังไม่นอนอีกเหรอ เมย์ตอบทั้งที่ยังหันหลังให้ คุณกลับดึกอีกแล้ว งานมันเยอะ คำตอบเดิมๆ ที่เมย์ได้ยินมานับไม่ถ้วน เธอปิดเตา ยกหม้อไปวางบนโต๊ะอย่างช้าๆ แล้วหันมามองเขา งานเยอะทุกวันเลยเหรอ เยอะจนไม่มีเวลาคุยกับฉันสักห้านาที พบขมวดคิ้วเล็กน้อย เขาเริ่มถอดนาฬิกา วางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เหมือนกำลังเตรียมตัวรับการบ่นที่คุ้นเคย เมย์เราคุยกันเรื่องนี้กี่รอบแล้ว นั่นสิ คุยกี่รอบแล้ว แต่ไม่เคยมีอะไรเปลี่ยน เมย์หัวเราะเบาๆ แต่เสียงนั้นสั่น เธอดึงเก้าอี้ออกมานั่งตรงข้ามเขา คุณรู้ไหมว่าเรากินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ พบเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะส่ายหน้า เห็นไหม คุณจำไม่ได้ด้วยซ้ำ พบถอนหายใจยาว ความเหนื่อยปรากฏชัดบนใบหน้า เมย์ฉันทำงานทั้งวัน มันเหนื่อยนะ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน เมย์ตอบทันที แต่ฉันเหนื่อยที่ต้องรอคุณกลับมา แล้วแกล้งทำเหมือนว่าเรายังเป็นคู่รักที่ดีอยู่ พบเงยหน้าขึ้นมองเธอจริงๆ เป็นครั้งแรกในคืนนั้น สายตาของเขาไม่ได้โกรธ แต่กลับว่างเปล่าอย่างที่เมย์ไม่เคยเห็นมาก่อน เธออยากให้ฉันทำยังไง แค่กลับบ้านเร็วขึ้นบ้าง คุยกับฉันบ้าง มองฉันเหมือนเมื่อก่อนบ้าง มันยากขนาดนั้นเลยเหรอ พบนิ่งไป มือที่วางอยู่บนโต๊ะกำแน่นขึ้นนิดเดียว เมื่อก่อนมันไม่เหมือนตอนนี้ เมย์คำพูดนั้นเหมือนมีดอกบางๆกรีดลงกลางอกเธอ แล้วตอนนี้มันเป็นยังไง พบไม่ตอบ เขาลุกขึ้นยืน หยิบกระเป๋า แล้วพูดเสียงต่ำ ฉันขอไปอาบน้ำ เมย์มองแผ่นหลังเขาเดินออกจากครัวไปอย่างช้าๆ หัวใจเธอเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะโกรธ มันเป็นความกลัวที่กำลังแผ่ซ่าน กลัวว่าเขากำลังเดินห่างออกไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งจะไม่หันกลับมาอีก เธอมองอาหารบนโต๊ะที่เย็นชืดแล้วเหมือนความสัมพันธ์ของพวกเขา เมย์ตักข้าวใส่จานให้ตัวเอง กินไปไม่กี่คำก็วางช้อนลง รสชาติไม่เหลือแล้ว ในห้องน้ำ เสียงน้ำไหลดังต่อเนื่อง พบยืนพิงผนัง หลับตา เขารู้ว่าตัวเองหลบหนีการคุยครั้งสำคัญอีกแล้ว แต่เขาไม่รู้จะพูดอะไรดี เขารู้แค่ว่า ทุกครั้งที่อยู่บ้าน เขาอึดอัด เหมือนถูกคาดหวังให้เป็นคนเดิมที่เขาไม่แน่ใจว่ายังเป็นอยู่หรือไม่ โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่นเบาๆ พบชะงักไปชั่ววินาที ก่อนจะหยิบมันขึ้นมาดู ข้อความจากแพร พี่ถึงบ้านหรือยังคะ วันนี้พี่ดูเหนื่อย หนูเป็นห่วง พบอ่านแล้วรู้สึกบางอย่างคลายลง เขาพิมพ์ตอบกลับไปทันที ถึงแล้ว ขอบใจนะ แค่นั้นก็พอให้เขายิ้มออกมา ทั้งที่ไม่รู้ตัว เขาไม่เห็นเมย์ที่ยืนอยู่หลังประตูห้องนอน มองแสงจากหน้าจอโทรศัพท์ที่สะท้อนบนผนังห้องน้ำ และรอยยิ้มที่ไม่เคยเป็นของเธออีกแล้ว เมย์ไม่ได้ร้องไห้ เธอแค่ยืนนิ่ง หัวใจเย็นเฉียบอย่างประหลาด ในวินาทีนั้นเอง เธอรู้ว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา ไม่ใช่แค่เรื่องเวลา หรือความเหนื่อย แต่มันคือระยะห่างที่มีใครอีกคนค่อยๆ แทรกเข้ามาโดยที่เธอไม่รู้ตัว และคืนนี้จะเป็นคืนแรกที่เมย์เริ่มเข้าใจว่า การเสียคนรักอาจเริ่มจากความเงียบ ไม่ใช่การทะเลาะกันเลยแม้แต่น้อย แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านบางๆ เข้ามาในห้องนอน เมย์ลืมตาตื่นพร้อมความว่างเปล่าในอก เตียงอีกฝั่งเย็นชื่นเหมือนไม่มีใครนอนอยู่ตรงนั้นมานานแล้ว ทั้งที่เมื่อคืนภพกลับมานอน แต่เขานอนหันหลังให้เธอทั้งคืน เมย์ลุกขึ้นนั่ง เธอมองแผ่นหลังของเขาที่กำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจก เสื้อเชิ้ตสีขาวที่รีดเรียบสนิทดูแปลกตา เพราะเขาไม่เคยพิถีพิถันแบบนี้มาก่อน จะออกเช้าเหรอ เมย์ถามเสียงเบา ภพตอบโดยไม่หันมา วันนี้มีประชุม ประชุมอีกแล้วเหรอ เขาไม่ตอบ เมย์เลยไม่ถามต่อ เธอรู้ว่าคำถามไหน ควรหยุดก่อนจะกลายเป็นการทะเลาะ ภพคว้าโทรศัพท์ขึ้นมา เช็คข้อความแล้วเผลอยิ้มบางๆ เมย์เห็นภาพนั้นผ่านกระจกบานเดียวกัน เธอใจหวิวแต่แกล้งทำเป็นไม่เห็น เมื่อประตูบ้านปิดลง ความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง เมย์นั่งลงที่ขอบเตียง ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับคำถามที่ไม่กล้าพูดออกมา เขากำลังยิ้มให้ใคร อีกฟากหนึ่งของเมือง ภพนั่งอยู่ในร้านกาแฟใกล้ออฟฟิศ กลิ่นกาแฟหอมอ่อนๆ ทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายกว่าการอยู่บ้าน แพรนั่งตรงข้ามเขา สวมเสื้อเชิ้ตสีครีมกับกางเกงผ้าพลิ้ว เธอไม่แต่งตัวเด่น แต่ดูสบายตาอย่างประหลาด พี่ดูไม่ค่อยนอนเลยนะคะ แพรพูดเบาๆ พลางเลื่อนแก้วกาแฟไปให้เขา เมื่อคืนงานหนักนิดหน่อย ภพตอบตามความเคยชิน แพรยิ้ม ไม่ได้ถามต่อ เธอแค่พยักหน้าเหมือนเข้าใจทุกอย่าง ทั้งที่ไม่รู้จริงๆ ว่าเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ภพรู้สึกสบายใจ อยู่กับเธอ ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องป้องกันตัวเอง ไม่ต้องเป็นสามีที่ดี แค่เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีคนฟัง พี่ไม่เคยเล่าเรื่องที่บ้านให้หนูฟังเลยนะคะ แพรพูดขึ้น ภพชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มจางๆ มันไม่มีอะไรน่าสนใจ แพรมองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดช้าๆ บางทีพี่อาจแค่เหนื่อย เพราะต้องพยายามเป็นในแบบที่คนอื่นคาดหวัง คำพูดนั้นทำให้ภพเงียบไปนาน เหมือนมีใครสักคนพูด แทนความรู้สึกที่เขาเก็บไว้ทั้งหมด พี่ไม่เคยคิดแบบนั้นเลย แต่พอฟังแล้วมันเหมือนจริง แพรไม่พูดอะไรต่อ เธอแค่ยิ้มและจิบกาแฟ เธอรู้ว่าบางคำพูดไม่จำเป็นต้องมีคำปลอบตามมา แค่พูดถูกจุดก็พอ ตอนบ่าย ภพกลับไปที่ออฟฟิศด้วยความรู้สึกเบาสบาย เขาทำงานได้ดีขึ้นกว่าหลายวันก่อน ใจไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเวลาอยู่บ้าน โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นอีกครั้ง ข้อความจากเมย์เย็นนี้กลับบ้านกี่โมง จะได้ทำกับข้าวรอ ภพอ่านแล้วนิ่งไปครู่หนึ่ง เขารู้สึกผิด แต่ก็รู้สึกอึดอัดพร้อมกัน เขาพิมพ์ตอบกลับไปว่า ไม่แน่ใจ งานอาจยาว เขาเก็บโทรศัพท์เข้ากระเป๋า โดยไม่กล้ามองมันอีก ในช่วงเย็น แพรเดินมาที่โต๊ะเขา พี่ภพยังอยู่เหรอคะ อืม งานยังไม่เสร็จ แพรพยักหน้าแล้วนั่งลงตรงขอบโต๊ะ หนูจะไปแล้วนะคะ แต่อยากบอกว่า ถ้าพี่เหนื่อยมากก็พักบ้าง ไม่ต้องฝืนตลอดก็ได้ ภพมองเธอ เธอไม่ได้พูดเหมือนภรรยาที่รอคอย หรือเจ้านายที่กดดัน แต่เหมือนคนที่อยากให้เขาสบายใจจริงๆ ขอบใจนะ แพร เธอยิ้ม แล้วเดินจากไป ทิ้งกลิ่นหอมอ่อนๆ ไว้ในอากาศ ภพหลับตา สูดลมหายใจลึกกก และรู้ตัวว่ากำลังคิดถึงรอยยิ้มนั้นมากกว่าที่ควร ในขณะเดียวกัน เมย์ยืนอยู่ในครัวคนเดียว อาหารบนเตาเดือดพล่านเหมือนอารมณ์ในใจ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้ง ไม่มีข้อความตอบกลับเพิ่มเติม เธอปิดเตาอย่างช้าช้านั่งลงที่โต๊ะ และมองเก้าอี้ว่างตรงข้าม ผู้หญิงอีกคนกำลังค่อยๆ เข้ามาแทนที่เธอ และเธอกลับทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอ รอให้เขากลับมา รอให้เขาเปลี่ยนใจ หรือรอให้ความจริงปรากฏ แม้ในใจลึกกเมย์จะเริ่มรู้แล้วว่า สิ่งที่เธอรอ อาจไม่มีวันเกิดขึ้นจริง เมย์ตื่นขึ้นมาในเช้าวันเสาร์พร้อมความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างค้างอยู่ในอก ทั้งที่ไม่มีเหตุผลชัดเจน ภพยังนอนหลับอยู่ข้างๆ แต่หันหลังให้เหมือนเคย เธอมองแผ่นหลังนั้นนานกว่าทุกวัน ก่อนจะลุกขึ้นเบาๆ เธอเดินไปหยิบ เสื้อเชิ้ตที่เขาถอดทิ้งไว้บนเก้าอี้ตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งใจจะเอาไปซักตามปกติ แต่ทันทีที่ผ้าสัมผัสมือ กลิ่นบางอย่างก็ลอยขึ้นมา ไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่เธอใช้ เมย์ยืนนิ่ง สูดกลิ่นนั้นอีกครั้ง มันหวานอ่อนและสะอาดเกินไป ไม่ใช่กลิ่นเหงื่อ ไม่ใช่กลิ่นออฟฟิศ และไม่ใช่กลิ่นของเธอแน่นอน หัวใจเธอเต้นแรง มือสั่นเล็กน้อย แต่เธอก็พับเสื้ออย่างช้าๆ แล้ววางลงในตะกร้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางอย่างในใจเริ่มเปลี่ยนไป จากความสงสัยเป็นความกลัว สายวันนั้น ภพตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงครัว เมย์กำลังทำอาหารเช้า เขาเดินเข้าไปโดยไม่พูดอะไร เมย์ยื่นจานให้ กินก่อน เดี๋ยวเย็น ภพนั่งลง มองเธอแวบหนึ่ง ก่อนจะพูดเหมือนไม่ใส่ใจ วันนี้ฉันต้องออกไปข้างนอกหน่อย ไปไหน ไปเจอเพื่อน เมย์พยักหน้า ทั้งที่รู้ว่าคำตอบนั้นไม่เคยชัดเจน เธอเดินกลับไปเก็บจาน เธออยากถาม แต่กลัวคำตอบมากกว่า ภพอาบน้ำแต่งตัวอย่างรวดเร็ว เขาหยิบเสื้อเชิ้ตตัวใหม่จากตู้ เมย์ยืนมองอยู่ห่างๆ จนเขาหยิบขวดน้ำหอมขึ้นมาฉีดที่คอเบาๆ เมย์ชะงัก คุณเปลี่ยนน้ำหอมเหรอ ภพหยุดมือไปเสี้ยววินาที ก่อนจะตอบเสียงเรียบ ออฟฟิศแจก เมย์มองหน้าเขานิ่งๆแล้วพูดเบาๆ คุณโกหกไม่เก่งเหมือนเดิมเลย ภพหลบสายตา รีบติดกระดุมเสื้อแล้วเดินออกจากห้อง เมย์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนขาไม่มีแรง ประตูบ้านปิดลง เมย์นั่งลงบนเตียง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เธอไม่ได้ร้องไห้ แค่รู้สึกเหมือนกำลังจมน้ำช้าๆ บ่ายวันเดียวกัน ภพนั่งอยู่ในรถที่จอดริมสวนสาธารณะ แพรนั่งอยู่ข้างๆ เธอยื่นทิชชู่ให้เขา พี่ดูเครียดนะคะ เขารับมาแล้วหัวเราะเบาๆ นิดหน่อย แพรยิ้มแล้วพูดเบาๆ หนูไม่อยากให้พี่รู้สึกไม่สบายใจ เวลามาเจอหนู พบหันไปมองเธอ แสงแดดลอดผ่านกระจกส่องเข้ามาทำให้ใบหน้าเธอดูนุ่มนวลกว่าทุกครั้ง อยู่กับเธอ ฉันไม่ต้องคิดอะไรเลย แพรไม่ตอบ แต่เธอเอื้อมมือมาวางบนมือเขาเบาๆ พบไม่ดึงออก เขาแค่ปล่อยให้ความเงียบนั้นไหลผ่าน ความผิดยังอยู่ แต่ถูกความสบายใจกลบลงไปเรื่อยๆ ตอนเย็นเมย์นั่งอยู่คนเดียวในห้องนั่งเล่น โทรทัศน์เปิดค้างไว้แต่ไม่มีเสียง เธอหยิบเสื้อเชิ้ตจากตะกร้าขึ้นมาดูอีกครั้ง กลิ่นนั้นยังอยู่ เธอหลับตา และความทรงจำเก่าๆ ก็ไหลย้อนกลับมา วันที่เขาเคยบอกว่าเธอคือคนเดียวที่เขาต้องการ วันที่เขาเคยกอดเธอแน่นเหมือนกลัวจะหายไป ตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเป็นเรื่องของคนอื่น โทรศัพท์ของเธอสั่น ข้อความจากภพ เย็นนี้กลับดึกนะ ไม่ต้องรอ ไม่อ่านแล้วพิมพ์ตอบกลับไปว่า ได้ แค่นั้น เธอวางโทรศัพท์ลงอย่างช้าๆ แล้วกอดเสื้อเชิ้ตแน่น กลิ่นนั้นทำให้เธอใจสั่น แต่ไม่ใช่เพราะความรักอีกต่อไป มันคือสัญญาณเตือนว่า เธอกำลังจะเสียเขาไปจริงๆ และครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่มันกำลังมีใครอีกคนที่จับต้องได้ เข้ามาอยู่ตรงกลางระหว่างเธอกับเขาแล้ว ฝนตกตั้งแต่บ่าย เมย์ยืนมองสายฝนผ่านกระจกหน้าต่าง ความรู้สึกหนักอึ้งในอกไม่ต่างจากเมฆสีเทาที่ปกคลุมฟ้า วันนี้พบโซรมาบอกว่าจะกลับดึกอีกแล้ว เสียงเขาเรียบเหมือนทุกวัน ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำขอโทษ เมย์วางโทรศัพท์ลงช้าๆ แล้วหยิบกระเป๋าถือ เธอไม่รู้ว่ากำลังจะไปไหน แต่รู้ว่าไม่อยากนั่งรออยู่ในบ้านอีกต่อไป รถแล่นไปเรื่อยๆ จนมาอยู่ที่ลานจอดรถของร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงมาที่นี่ อาจเพราะมันอยู่ใกล้ออฟฟิศของภพ หรืออาจเพราะหัวใจเธอกำลังพาเธอมาหาความจริง เมย์นั่งอยู่ในรถมองเข้าไปในร้าน ผู้คนเดินเข้าออก เสียงหัวเราะลอดออกมาเป็นระยะ เธอกำลังจะสตาร์ทรถออกไป เมื่อสายตาไปสะดุดกับร่างคุ้นตา ภพยืนอยู่ตรงมุมร้าน เขาไม่ได้อยู่คนเดียว ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆ เขาผมยาวประบ่า เสื้อสีอ่อน ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มแบบที่เมย์ไม่เห็นมานานแล้ว มือของเขาวางอยู่บนหลังเธออย่างแผ่วเบา เหมือนกลัวเธอหายไป เมย์รู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน เสียงฝน เสียงรถ เสียงทุกอย่างหายไป เหลือแค่ภาพตรงหน้า เธอเปิดประตูรถ เดินลงไปโดยไม่รู้ตัว ขาเธอสั่น แต่หัวใจกลับนิ่งอย่างประหลาด เหมือนมันตัดสินใจแทนเธอแล้ว เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ ทั้งสองคนก็หันมาเห็นเธอพร้อมกัน พบหน้าซีด แววตาตื่นตระหนกปรากฏชัด แม่ เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ผู้หญิงคนนั้นถอยหลังหนึ่งก้าว ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจ หนูขอโทษค่ะ หนูไม่รู้ว่า แม่มองเธอด้วยสายตาเรียบเฉย แล้วหันไปมองภพ ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษ ภพอ้าปากเหมือนจะพูดอะไร แต่ไม่มีเสียงออกมา เมย์รู้สึกได้ถึงมือที่สั่นของเขา แต่เธอไม่ได้จับกลับ เธอหัวเราะเบาๆ อย่างคนที่เข้าใจทุกอย่างแล้ว นี่สินะ งานที่คุณบอกว่าดึกทุกวัน ภพก้มหน้า พูดเสียงแผ่ว แม่ ฉันอธิบายได้ เมย์ส่ายหน้า ไม่ต้องอธิบายหรอก ฉันเห็นหมดแล้ว เธอหันไปมองผู้หญิงคนนั้นอีกครั้ง คุณไม่ผิดหรอก คนที่ควรพูดคือเขา ไม่ใช่คุณ ผู้หญิงคนนั้นน้ำตาคลอ พยักหน้าและถอยออกไปอย่างเงียบๆ ทิ้งภพไว้กับเมย์เพียงสองคน ฝนยังคงตก แต่เมย์ไม่รู้สึกเปียกเลยสักนิด เธอมองหน้าเขาเหมือนมองคนแปลกหน้า คุณรู้ไหม ว่าฉันกลัววันนี้แค่ไหน ภพเงยหน้าขึ้น น้ำตาคลอ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เมย์ยิ้มบางๆ แต่คุณปล่อยให้มันเป็น ภพยื่นมือมาจะจับเธอ แต่เมย์ถอยหลังหนึ่งก้าว อย่าทำแบบนั้น ฉันไม่อยากจำภาพนี้ ภพนิ่งไป ร่างเขาดูเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด เมย์สูดลมหายใจลึกกแล้วพูดช้าๆ ฉันไม่ร้องไห้ ไม่ใช่เพราะไม่เจ็บ แต่เพราะมันเจ็บเกินกว่าจะร้อง เธอหันหลังเดินออกไป โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ในรถเมย์นั่งนิ่ง มือจับพวงมาลัยแน่น น้ำตาไหลลงมาเงียบๆ เธอไม่สะอื้น ไม่คร่ำครวญ แค่น้ำตาไหลเหมือนฝนที่ยังไม่หยุดตก คืนนี้เธอได้คำตอบทุกอย่างแล้ว คำตอบที่เธอไม่เคยอยากได้ แต่จำเป็นต้องรู้ ความจริงไม่มีเสียง ไม่มีคำโกหก ไม่มีข้อแก้ตัว มันแค่ยืนอยู่ตรงหน้า และทำให้หัวใจของคนหนึ่งพังลงอย่างเงียบงัน และเธอรู้ว่า หลังจากคืนนี้ ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันถัดมา บ้านเงียบกว่าทุกวัน เมย์ตื่นขึ้นมาก่อนนาฬิกาปลุก เธอนอนมองเพดานอยู่นาน ความเจ็บปวดเมื่อคืนยังอยู่ครบถ้วน แต่กลับไม่หนักเท่าที่คิด มันเหมือนความเจ็บที่รู้จุดแล้ว ไม่ต้องเดาอีกต่อไป ภพยังไม่กลับมา เขาไม่ได้ส่งข้อความ ไม่ได้โทรมา เมย์ลุกขึ้นจากเตียง เดินไปอาบน้ำ แต่งตัวเหมือนวันธรรมดา ราวกับชีวิตยังดำเนินต่อไปตามปกติ ทั้งที่ในใจเธอกำลังตัดสินใจเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต สายวันนั้น ภพกลับมา เขาเปิดประตูช้าๆ เหมือนกลัวเสียงดัง เมย์นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร แก้วกาแฟเย็นชืดอยู่ตรงหน้า เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างสงบ เราต้องคุยกัน ภพพยักหน้าอย่างรู้ชะตา เขานั่งลงตรงข้ามเธอ มือสั่นเล็กน้อย เมื่อคืน ฉันขอโทษ เมย์ยกมือขึ้นเบาๆ ไม่ต้องขอโทษแล้ว ฉันฟังมาทั้งชีวิตจนจำได้หมด ภพเงียบ เมย์มองหน้าเขาอย่างชัดเจนเป็นครั้ง แรกโดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเหมือนก่อน เราหย่ากันเถอะ คำพูดนั้นออกจากปากเธออย่างง่ายดาย เหมือนประโยคที่ซ้อมมาแล้วนับร้อยครั้งในใจ ภพเงยหน้าขึ้นทันที สีหน้าตกใจอย่างชัดเจน แม่ เธอไม่คิดจะให้โอกาสฉันเลยเหรอ เมย์ยิ้มเศร้า ฉันให้โอกาสคุณมาทั้งหมดแล้ว โอกาสกลับบ้านเร็ว โอกาสคุยกัน โอกาสซื่อสัตย์ แต่คุณไม่เคยใช้มันเลย ภพก้มหน้า เสียงเขาแผ่วลง ฉันไม่รู้ว่ามันจะมาถึงตรงนี้ เมย์พยักหน้า แต่ฉันรู้ และฉันรอมานานพอแล้ว ความเงียบปกคลุมโต๊ะอาหาร ภพเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วย สายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ถ้าฉันเลิกกับเขา เราจะกลับไปเหมือนเดิมได้ไหม เมย์ส่ายหน้าเบาๆ ไม่ได้หรอก เพราะคนเดิมของฉันตายไปแล้ว ในวันที่คุณเลือกเขา คำพูดนั้นทำให้ภพนิ่งไปนาน เขาเหมือนอยากพูดอะไร แต่ไม่กล้า เมย์ลุกขึ้นยืน หยิบซองเอกสารจากลิ้นชักแล้ววางลงตรงหน้าเขา ฉันเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว แค่คุณเซ็น ภพมองซองนั้นเหมือนมันหนักกว่าที่เห็น เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง น้ำตาคลอ เธอไม่เสียใจเลยเหรอ เมย์ตอบเสียงนิ่ง ฉันเสียใจ แต่ฉันไม่อยากเสียตัวเองไปมากกว่านี้แล้ว เธอหันหลังเดินขึ้นไปบนห้อง เก็บเสื้อผ้าจำเป็นใส่กระเป๋าอย่างเงียบๆ ภพยืนอยู่หน้าประตู มองเธอเหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองกำลังจะเสียทุกอย่าง เมย์หยุดก่อนจะเดินออกจากห้อง เธอหันกลับมามองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ขอบคุณนะ ที่เคยรักกันจริงๆในช่วงหนึ่ง แล้วเธอก็เดินออกไปโดยไม่หันกลับมาอีก เมื่อประตูบ้านปิดลง ภพทรุดตัวลงนั่งกับพื้น บ้านที่เคยมีเสียง กลับเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น เขาเพิ่งเข้าใจว่าคนที่ถูกทิ้งไม่ใช่คนแพ้เสมอไป บางครั้งคนที่กล้าปล่อยมือ คือคนที่รักตัวเองมากพอที่จะไม่อยู่ในความเจ็บอีกต่อไป ห้องคอนโดไม่เงียบเกินไป แพรยืนมองกล่องกระดาษที่ยังไม่ได้แกะกองอยู่มุมห้อง เธอควรจะดีใจที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เคยฝันไว้ แต่ความรู้สึกกลับว่างเปล่าอย่างประหลาด ภพนั่งอยู่บนโซฟา มือถืออยู่ในมือ แต่สายตาไม่ได้มองจอ เขาอยู่ใกล้เธอมากขึ้น แต่กลับไกลกว่าเดิม แพรเดินไปนั่งข้างๆเขา ลังเลก่อนจะพูด พี่ไม่ชินเหรอคะ ภพเงยหน้ามองเธอเล็กน้อย ชินอะไร ชินกับการที่หนูอยู่ตรงนี้ แพรพูดเสียงเบา ภพไม่ตอบ เขาลุกขึ้นเดินไปที่ระเบียง ปล่อยให้ลมเย็นพัดผ่านหน้าเหมือนต้อง การไล่ความคิดบางอย่างออกไป แพรเม้มริมฝีปาก เธอรู้ว่าความเงียบของเขาไม่ใช่เพราะงาน แต่เป็นเพราะผู้หญิงอีกคนที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว คืนแรกที่เขานอนด้วยกัน ภพนอนหันหลังเหมือนเคย แพรนอนลืมตา มองเพดานขาวจนเช้า เธอไม่กล้าขยับ ไม่กล้ากอด ไม่กล้าถาม เพราะกลัวคำตอบ เช้าวันต่อมาภพตื่นขึ้น รีบแต่งตัวเหมือนคนหนีบางอย่าง พี่จะไปทำงานเลยเหรอคะ อืม งานเยอะ แพรพยักหน้า ทั้งที่ใจสั่น เธอยืนมองแผ่นหลังเขาเดินออกจากห้อง เหมือนภาพที่เธอเคยเห็นเมย์ทำมาก่อน และตอนนี้เธอเพิ่งเข้าใจความรู้สึกนั้นจริงๆ หลายวันผ่านไป ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ภพกลับดึกเงียบ และไม่ค่อยสบตา แพรพยายามทำทุกอย่างให้เขาสบายใจ ทำกับข้าว จัดห้อง พูดน้อยลง ยิ้มมากขึ้น แต่ยิ่งเธอพยายามเท่าไหร่ เขายิ่งห่างออกไป คืนหนึ่ง แพรอดไม่ไหวอีกแล้ว เธอพูดขึ้นในความเงียบ พี่ภพ พี่รักหนูไหม คำถามนั้นลอยอยู่กลางห้องเหมือนสิ่งเปราะบาง ภพนิ่งไปนานก่อนจะตอบ พี่ไม่รู้ แพรยิ้มเจือนนน้ำตาคลอ แล้วพี่มาอยู่กับหนูทำไม ภพหลับตา เหมือนคำถามนั้นแทงใจ พี่แค่ไม่อยากอยู่คนเดียว คำตอบนั้นทำให้แพรร้องไห้ทันที เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นแค่ที่หลบภัยของใครบางคน เธอเช็ดน้ำตา พยายามพูดให้ชัด พี่รู้ไหม คนที่ทิ้งคนเก่าได้ ก็ทิ้งหนูได้เหมือนกัน ภพไม่ตอบ เขาแค่ยืนขึ้น หยิบกุญแจรถแล้วเดินออกไป ทิ้งแพรไว้กลางห้องกับความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ คืนนั้นแพรนั่งกอดเขาอยู่บนเตียง เธอมองรอบห้องที่เคยคิดว่าเป็นชัยชนะ แต่ตอนนี้มันคือกรงที่ขังหัวใจเธอไว้ เธอได้ตำแหน่งที่ใครบางคนเคยอยู่ แต่ไม่ได้หัวใจของผู้ชายคนเดียวกัน และในวินาทีนั้นเอง แพรเพิ่งเข้าใจว่าการเป็นคนที่ถูกเลือก ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนที่ถูกรักเสมอไป แสงแดดยามเช้าส่องเข้ามาในห้องเล็กๆ เมย์ยืนอยู่หน้ากระจก มองตัวเองในชุดทำงานเรียบง่าย ใบหน้าเธอดูสงบกว่าที่เคยเป็นมาหลายปี รอยคล้ำใต้ตาจางลง ความหนักอึ้งในอกหายไป เหลือแค่ความนิ่งที่มั่นคง ชีวิตหลังการจากลาไม่ได้พังอย่างที่คิด มันแค่เงียบและค่อยๆ กลับมาเป็นของเธออีกครั้ง เมย์ย้ายออกมาอยู่ห้องเช่าเล็กๆ ใกล้ที่ทำงาน เธอเริ่มตื่นเช้า ทำอาหารง่ายๆให้ตัวเอง ฟังเพลงที่เคยไม่ได้เปิดมานาน และหัวเราะกับเรื่องเล็กน้อยโดยไม่ต้องรอใคร วันหนึ่งขณะกำลังจัดเอกสาร โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้น ชื่อภพปรากฏบนหน้าจอ เมย์มองอยู่นานก่อนจะรับสาย เมย์ เสียงเขาแหบลง ฉันขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม เธอหลับตาเบาๆก่อนตอบ ได้ พวกเขานัดเจอกันที่ร้านกาแฟเดิม ที่เคยเป็นของสองคนในอดีต เมย์มาถึงก่อน เธอนั่งรออย่างสงบ ไม่กระวนกระวายเหมือนเคย ภพเดินเข้ามา เขาดูผอมลง ดวงตาเต็มไปด้วยความเหนื่อย เขานั่งลงตรงข้ามเธออย่างลังเล เธอสบายดีไหม เมย์พยักหน้า สบายดี ภพมองเธอเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้า คนที่เขาเคยรู้จัก แต่ตอนนี้ไม่ใช่ของเขาอีกแล้ว ฉันเลิกกับแพรแล้ว เมย์นิ่ง ไม่แปลกใจ และไม่รู้สึกอะไรเลย แล้วคุณโทรมาทำไม ภพกลืนน้ำลาย ฉันเพิ่งรู้ว่าคนที่ฉันรักจริงๆคือใคร เมย์ยิ้มบางๆไม่ได้ประชด เมย์ได้เยาะเย้ย แค่เข้าใจทุกอย่างแล้ว คุณรู้ช้าไป ภพยื่นมือมาจะจับมือเธอ แต่เมย์ถอยออกมาอย่างสุภาพ อย่าทำแบบนั้นเลย เขามองเธอด้วยแววตาเจ็บปวด เรากลับไปเหมือนเดิมไม่ได้จริงๆหรอ เมย์ส่ายหน้า มันไม่มีเหมือนเดิมแล้ว ตั้งแต่วันที่คุณเลือกทิ้งฉันไป เธอหยิบกระเป๋าขึ้นมาจากเก้าอี้ เตรียมจะลุก แม่ ฉันขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม เมย์มองหน้าเขานิ่งๆก่อนจะพูดช้าๆ คนที่ทิ้งรักไปหาชู้ ไม่ได้เสียแค่คนรัก แต่เสียความเชื่อใจไปตลอดชีวิต ภพก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนโต๊ะ เมย์ไม่รอให้เขาพูดอะไรต่อ เธอเดินออกจากร้านไปอย่างมั่นคง ข้างนอกแดดแรง แต่เธอไม่รู้สึกร้อน เธอรู้สึกเบา เหมือนปล่อยของหนักที่แบกมานาน เมย์หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา บล็อกเบอร์ภพอย่างเงียบๆ แล้วเก็บมันลงกระเป๋า เธอเดินต่อไปข้างหน้า โดยไม่หันกลับไปมองอดีตอีกเลย เพราะรักที่ทิ้งไป ไม่มีวันย้อนคืน และครั้งนี้ เธอเลือกตัวเองเป็นครั้งแรกในชีวิต